เอกสารที่ต้องเตรียมก็มีดังต่อไปนี้
ใบสมัคร CSC สำเนาพาสปอร์ต รูปถ่าย study plan ใบรับรองจากอาจารย์ ผลตรวจสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของแนนอีกครั้งนะคะ ก็มาถึง ep 2 ของการขอทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีนแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วที่แนนได้พูดถึงว่าช่องทางการขอทุนไปเรียนต่อประเทศจีนนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการเลือกมหาลัยเลือกยังไง แล้วก็วิธีการสมัครยังไงนะคะ แล้วคลิปที่แล้วแนนยังบอกอีกว่าแนนจะเน้นเกี่ยวกับการขอทุนรัฐบาลจีนใช่ไหมคะ วันนี้แนนก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอกสารที่ใช้ขอทุน ซึ่งเอกสารพวกนี้จะเป็นการสมัครขอทุนรัฐบาลจีนนะคะ ก็ไปดูกันเลยเนาะว่าเอกสารพวกนี้มีอะไรบ้างนะคะ เอกสารอย่างที่ 2 ก็คือรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเนี่ยทุกคนสามารถหาข้อมูลใน Google ได้เลยว่าการถ่ายรูปเพื่อทำวีซ่าจีนถ่ายแบบไหนนะคะ อันนี้ใน Google มีบอกนะ เอกสารอย่างที่ 3 ก็คือทรานสคริปต์แล้วก็ใบรับรองการศึกษาต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาเป็นเอกสารอย่างที่ 4 นะคะ นั่นก็คือสำเนาพาสปอร์ต พาสปอร์ตเนี่ยต้องมีอายุขั้นต่ำอย่างน้อย 3 ปีแนะนำว่า 4 ปีขึ้นไปน่าจะดีสุด เพราะว่าเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉิน อย่างเช่น สถานการณ์โควิดแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมก็แนะนำว่า 4 ปีขึ้นไปเพื่อความชัวร์ ถ้าเกิดว่าใครเหลือ 3 ปีพอดีอ่ะแนะนำให้ทำใหม่ดีกว่าค่ะ เอกสารอย่างที่ 5 นะคะ ก็คือใบรับรองจากอาจารย์ จะต้องใช้ทั้งหมด 2 ใบนะคะ ก็คือให้อาจารย์ 2 ท่านเซ็น ซึ่งอาจารย์ที่จะเซ็นให้เรานะคะ ก็คือต้องมีวุฒิรองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ขึ้นไป ของแนนอ่ะ แนนก็ให้อาจารย์ที่เป็นรองศาสตราจารย์ 1 ท่าน แล้วก็ด็อกเตอร์ 1 ท่านเซ็นให้ เอกสารอย่างที่ 6 นะคะ ก็คือใบตรวจร่างกาย ซึ่งใบตรวจร่างกายเนี่ยต้องใช้แบบฟอร์มของการขอทุนรัฐบาลจีนเท่านั้นนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยมีให้โหลดในเว็บ เอกสารอย่างที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นผลสอบ HSK หรือว่าผลสอบวัดระดับภาษาจีน ถ้าใครมีก็ยื่นไปนะคะ ถ้าใครไม่เคยสอบวัดระดับภาษาจีนก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราได้ทุนจีนนะเขาอาจจะให้เราเรียนปรับภาษาก่อน 1 ปี อันที่ 8 นะคะก็คือเอกสารประกอบอื่นๆ อย่างเช่นว่าเราเคยทำกิจกรรมนี้เรามีเกียรติบัตรนี้ แต่จะต้องเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครมีใบเกียรติบัตรที่เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนอย่างเงี้ยเราก็ยื่นประกอบไปก็ได้ อันที่ 9 อันเนี้ยแนนเอามาไว้สุดท้าย เพราะว่าสำคัญที่สุดเราจะได้ทุนหรือไม่ได้ทุน ก็ขึ้นอยู่กับเอกสารอันนี้นะคะ นั่นก็คือ study plan study plan เนี่ยต้องเขียนทั้งหมด 800 ตัวขึ้นไป อ้างอิงจากระดับปริญญาโทของแนนนะคะ ไม่แน่ใจว่าระดับปริญญาเอกหรือปริญญาตรีเนี่ยต้องเขียนกี่ตัว เราต้อง present ตัวเองดีๆใน study plan เดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะมาทำเกี่ยวกับ study plan นะคะ ลงลึกรายละเอียดเลยเนาะว่าแนนเขียนแบบไหนเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปเขียน study plan เนาะโห เอกสารเยอะจังแนนรู้ว่าเพื่อนๆคิดแบบนี้ใช่ไหมในช่วงที่เตรียมเอกสารเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างเหนื่อยเลยนะคะ แต่ว่าแนนก็ไม่อยากให้ทุกคนท้อนะ ผลสุดท้ายอะเมื่อเพื่อนๆได้ทุนอะมันจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยนี้มากๆ